วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง apprenticeship โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก What do you want to be when you grow up?
Yourself.
Want to be yourself?
Apprenticeship คืออะไร การเรียนการทำงานเป็นยังไง วีซ่าเป็นยังไง safety ขนาดไหน เงินดีไหม culture เขาเป็นยังไง แฟร์ไหม Episode นี้เราจะมาคุยกันเรื่อง apprenticeship Apprenticeship หมายความว่าฝึกงานอย่างที่เมืองไทยอย่างเงี้ย หรือที่อเมริกาเขาจะมีฝึกงานสองแบบ ก็คือถ้าเมืองไทยก็จะมีฝึกงานตอนเรียนมหาลัย ซึ่งเขาที่อเมริกาเขาเรียกว่า internship ที่นี่เขาเรียกว่า work experience หรือwork placement อันนะส่วนมากจะทำในมหาลัยตอนเราเรียนปริญญา แต่ apprenticeship ของที่นี่มันหมายความว่าคุณเรียนไปด้วย และคุณก็ฝึกงานไปด้วย ส่วนมากพวกเนี้ยจะเป็นสายงานช่างซะมากกว่า แต่มันก็มี apprenticeship อย่างอื่นด้วย อย่างเรียนแพทย์แต่เขาไม่เรียก apprenticeship ส่วนมาก apprenticeship จะเป็นพวก trade ซะมากกว่านะครับ ซึ่งที่นี่ ถ้าเกิด เด็ก ที่เรียนมา อยู่ประมาณเยีย9เยีย10แล้วเขารู้ตัวว่า เขาอยากทำอะไร เขาอยากเป็นช่าง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นช่างอ่ะ คุณไม่ต้องไปเรียนมหาลัยก็ได้ คุณเรียน trade ก็คือเรียน apprenticeship 4 ปี และคุณก็มาเป็นช่าง ช่วงตอนเรียน คุณก็ได้เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย ซึ่ง ทำงานก็ได้เงิน เรียนคุณก็ยังได้เงิน คิดดู การเรียน มัน apprenticeship การเรียนมี 2 แบบ ก็คือว่าคุณสามารถจะ เรียนวันหนึ่งทำงาน 4 วัน หรือตอนที่แม็ก เรียนเนี่ย ตอนที่แม็กทำ apprenticeship เนี่ย ก็ไปเรียนอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทำงาน 4-6 อาทิตย์ แล้วก็กลับมาเรียนอาทิตย์หนึ่งเต็ม นะ ใช้เวลา เรียนทั้งหมด 4 แต่จริงๆแล้วอ่ะ เรียน 3 เรียนที่มาเรียนที่ TAFE อ่ะมี 3 ปี แล้วอีกปีหนึ่งคือเก็บประสบการณ์ ก็คือว่าปีหนึ่งคุณไม่ต้องไปเรียนเลยก็คือว่าทำงานพอเราทำงานเสร็จปุ๊บพอมันถึงเวลา4ครบ 4 ปี เขาก็ส่งจดหมายมาบอกเราว่า เนี่ย เราqualify แล้วอย่างเช่นถ้าเกิดเรียนช่างมาคุณอุ้ยนี่คุณก็เป็น qualify mechanic ไปแล้ว ช่วงเวลาเราจบ 4 ปีนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือว่า มีหลายคนถามว่า เอ้ยเนี่ย ถ้าเกิด ถือวีซ่านักเรียนอะเรียนได้ไหมอ่ะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าที่นี่มีถ้าเกิดเป็น local ที่นี่อ่ะก็คือ เวลาคุณไปเรียนเนี่ย <coughs> ทางบริษัทหรืองานที่ จ้างคุณ ส่วนมากพวกนี้เขาจะ จ่ายค่าเล่าเรียนให้ แล้วก็จ่ายค่าตัวให้ หมายความว่า เขาส่งคุณไปเรียน ค่าเรียนค่าหนังสือค่าอะไรเขาจ่ายหมดเลย แล้วเวลาคุณไปเรียนเขาก็จ่ายค่าตัวคุณไปนั่งในห้องเรียน ก็คือ ยังไงก็ได้เงิน ไปเรียนแล้วก็ไปฝึกงานก็ได้เงิน แต่ถ้าเกิดเป็น คนที่ถือวีซ่านักเรียน เป็นเด็ก international นะครับ ก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ จะ ใช้เวลา 2 ปี 1 หรือ 2 ปี ก็คือเรียน full time เรียนเต็ม full time ก็จะไม่มีฝึกงานนอกสถานที่จะไม่มีฝึกงานที่บริษัทต่างๆ ก็คือจะฝึกงานใน TAFE ที่ campus นะครับ เพราะว่าพวกเนี้ย วีซ่านักเรียนอ่ะ เขาไม่ให้ทำงาน ในสาย trade คือคุณเรียนได้ แต่คือคุณทำงานไม่ได้ เพราะว่างานที่คุณจะทำในสาย trade เนี่ย มันเป็น งานที่ค่อนข้างมีความอันตรายสูง เขาก็เลยไม่ให้ทำนะครับ เพราะว่าส่วนมาก ประกันของแต่ละบริษัทเขาจะไม่ cover ตรงนี้ให้ นะครับ นั่นก็ผ่านแล้วเรื่องวีซ่าเรื่อง safety ก็เราคุยแล้วว่าการเรียนแบบเนี้ย safety มันสูง ถ้าเกิดเราอย่างเช่นถ้าเกิดเราไปเรียนเป็นelectrician เป็นช่างไฟ ก็ความเสี่ยงสูงไฟดูดนะครับ รถก็มีความเสี่ยงสูง ก็ถ้าเกิดอย่างเช่นซ่อมรถใต้ท้องรถ แล้วเกิด มีอุบัติเหตุแจ็คหล่นหรือว่าอาจโดนทับอาจจะโดน สายพาน มันมีส่วนอันตรายโดนท่อพอง โดนน้ำร้อนรั่วอะไรพวกนี้ครับนะพวกนี้จะเป็นส่วนของ safety อีกเรื่องหนึ่งก็คือ culture ของพวกนี้ก็คือเขาก็จะเป็น trade culture นะครับ trade ดีเป็น พวกนี้เขาจะทำงานทั้งวัน ทำงานเช้า เสร็จเร็วแล้วก็กลับบ้าน เป็น culture ที่ ถามว่าเครียดไหมไม่เครียด เป็นคือเขาทำงานหนักจริง แต่พอเลิกงานปุ๊บ เขาไม่เอางานกลับไปทำบ้านเลยนะ เขาก็กลับบ้านเสาร์อาทิตย์เขาก็จะไม่ทำงานกัน ซึ่งเป็น culture ของเขา ก็จะเอาความสุข นะครอบครัวความสุขครอบครัวซะมากกว่า ซึ่งเขาเรียกว่า work life balance จะดีหน่อยถ้าเป็น trade นะ ถามเงินดีไหม เงิน trade ที่เงินดีนะครับ เงินดีเงินดี อย่าง เช่น เด็กฝึกงานปีแรก เอาตรง benefit ก่อนว่าเด็กฝึกงานปีแรกตอนสมัยแม็กอะ ฝึกงานปีแรก เสร็จปีแรกปุ๊บ รัฐบาลให้เงินมาเลย800 800 ดอล คุณเอาไปซื้อเครื่องมือ 800เลยเดี๋ยวปีที่ 2 คุณเรียนจบปุ๊บ เขาก็ให้เพิ่ม เอาไปซื้อเครื่องมือต่อ เอาไปซื้อเครื่องมือ เอาไปซื้อรองเท้า เอาไปซื้อยูนิฟอร์ม คุณจะไปทำอะไรก็ได้ เขาก็ให้เงินมาตรงนั้น แต่ส่วนมากเอาไปซื้อเครื่องมือกันหมดนะครับ แล้ว <coughs> เงินที่เราได้มา เขา ทาง Apprentice Australia หรือว่า Fair Work Ombudsman เขาเป็นคนกำหนดว่าอ่ะถ้าเป็นอายุเท่านี้ คุณทำ trade นี้ คุณควรได้เงินเท่าไหร่ต่อชั่วโมง เขาจะมี standard benchmark ของเขา ซึ่งเป็นจะรู้กันว่าอ่ะ first year นะได้เท่านี้ second year ได้เท่านี้ third year ได้เท่านี้ ถ้าคุณ qualify แล้วคุณก็สามารถเรียกค่าตัวตามความเหมาะสมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ตอนสมัยแม็กเรียน สนุกมาก สนุกมากก็คือเวลาเราไปเรียนเนี่ย ห้องเรียนก็จะห้องเรียนใหญ่ห้องเรียนใหญ่ แล้วห้องเรียนตอนแม็กเรียนห้องเรียนก็จะมีห้องทำเครื่อง ห้องทำsuspension ห้องทำ electronic ก็ในห้องก็จะมีเด็กมาteamwork มาถอดเครื่องมา rebuild ใหม่ ถ้าเกิดคนที่ทำสาย trade ที่เป็น builder หรือเป็น carpentry ก็จะเขาจะมี area ให้เลยว่า อุ้ยเนี่ยวันนี้นะ you ต้องเอาผนังขึ้นนะ วันนี้ you ต้องมาทำหลังคา เขาก็จะสอนการทำหลังคา ส่วนมากปีแรกปีแรกเขาจะสอนเกี่ยวกับ safety ก่อน แล้วก็การอ่าน measurement การใช้เครื่องมือ clean work site นะครับ ส่วนมากปีแรกก็จะ safety หนักเยอะมาก เพราะว่าเป็น trade ที่มีการเกิดอุบัติเหตุสูง safety ต้องแน่น อ่ะนะ เนี่ยแหละครับ เป็นที่นิยมมากเรียน trade แล้วที่นี่ตอนนี้กำลังขาด trade เยอะมาก ถ้าเกิดไปดูว่าออสเตรเลียมี trade อันไหนที่ต้องการ จะเกือบทุก trade อะครับ ช่วงนี้ บ้านมีการบิวบ้านใหม่เยอะรัฐบาลให้เงินมาสร้างบ้าน ช่วยกันสร้างบ้าน ช่วยกันปรับปรุงบ้าน trade หายากมากช่วงนี้โอ้โหเขาคนรอคิว trade เยอะมากรถก็เหมือนกันรถในอนาคต แต่รถเดี๋ยวรู้สึกว่า automotive เนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนในอนาคต เพราะว่าการเป็นช่างในอนาคตมันจะเปลี่ยนไปจากเป็น mechanical มันก็จะกลายเป็น electronic ก็ EV car เยอะขึ้น มันก็จะเป็น auto elect เยอะขึ้น เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับสมองกลการสั่งงานของ motor generator มอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ management นะครับ แต่อันนะเรามาคุยกัน episode อื่นนะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเกี่ยวกับ apprentice ถ้ามีอะไร คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลย แล้วเดี๋ยวจะตอบ แล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้อะไร อยากได้ข้อมูลเพิ่มขึ้น มากขึ้น เดี๋ยวจะใส่ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ว่าให้หาข้อมูลที่ไหน วันนี้ขอลาไปก่อนครับ Catch you next time.
What do you want to do when you grow up? Huh? มาดูหน่อยแล้ว What do you want to do when you grow up?
I don't know.
You want to be a builder? You want to be a mechanic? You want to be like me? I do a lot of things.
Me want to be
Be อะไรไหนจะ be อะไร
you.
You wanna be me?
Yeah.
Why you wanna be me? ทำไมอยากเป็นเหมือนป๊าป๊า
Because me like working.
You like working with me?